อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับตอนนี้อยู่กับท่านนายกนะครับนายก
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
นายกอมรรัตน์ปานเจริญศักดิ์ครับนายกโก้นะครับนอนนนสูงเนาะเทศบาลนนสูง
ตอนนี้เดินมาเนี่ยเห็นผลผลิตงามโอ้อิ่มอิ่มตาสบาย
ครับอิ่มอกอิ่มใจเลยครับนี่โอ้เห็นเราก็อ่าคนขายอ่าอ่าเจ้าของกลุ่มเกษตรเขาก็
เนาะ นี่
ปลูกไปด้วยมีความสุขไปด้วย
นี่
แล้วก็เอ่อเป็นสร้างรายได้โอ้
คือไหม เขาว่าคือไหม
ตอบรับดีมากแต่
ว่าผมถามเขาแต่ละคนก็คือคือ
ครับ ชอบชอบครับก็ชอบคือคือของเราพื้นที่พื้นที่บนอ่างมันมีเหลือเนาะมีมีพื้นที่รกร้างว่างเปล่าก็เลยตั้งกลุ่มเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงมา
เนาะ ครับ
ไปดูงานก็อื่นมาไปดูแต่ก็อื่นมาบ้านเขา ว่าอ่าดอนชมพูเบิ่งอะไรเบิ่งเห็นแต่เขาโอ้อิจฉาเขาทำไมนนสูงไม่มีเนาะวะ
<laughs> นี่ อ่า
ก็เลยก็เลยมาเห็นที่ตรงนี้เราได้ทำ
เลยจังหวะ นี่
ถนนรอบอ่างแล้วที่นี่ก็จะอยากอ่าอยากรองรับ support เหมือนกับ อ่าอะไรนะ กลุ่มออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จก็อ่าได้
อ๋อ เอามาแวะซื้อพัก
ซื้อซื้อซื้อผักเอ่อปลอดสารพิษไป
อ่า ออกกำลังกายรอบบึงแล้วก็มาซื้อพักบาดเอง
ใช่ครับรอบอ่างนั่นเลยครับ
อืม
ก็เสียงตอบรับดีแล้วก็กลุ่มเกษตรเรามีความสุข
เนาะ
happy
ก็เหมือนว่าตอนนี้ทยอยขายและทยอยลงรุ่นใหม่แล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับอันไหนมันก็เก็บขายไปเรื่อยเก็บขายแล้วก็ลงใหม่อย่างผักบุ้งนี่ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยออเดอร์
นี่ อืม ครับ เนี่ย
ออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหวเลย
เนาะ
วันละยี่สิบสามสิบโล <laughs> ช่วงช่วงปีใหม่อากาศหนาวนะครับเนาะเนื้อย่างก็ขายดี
ครับ เอ้น้ำเรา
อาน้ำเราเราสูบจากจากลำเชียงไกรมา
เอาเอา เราสูบมาให้
สูบจากลำเชียงไกรมา
นี่ต้องใจกันเนี่ยตั้ง
ครับ
แปดสิบเมตรหกสิบเมตรห้าสิบเมตร
ครับใช่ครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้ติดลำเชียงไกรแต่ว่าแต่ว่าอ่าอ่าทางทางเทศบาลก็อนุเคราะห์เครื่องสูบ
เนี่ยออกมา ก็สูบ อืม
แต่ว่าค่าน้ำมันค่าอะไรเนี่ยก็กลุ่มเกษตรเขาก็ออกเองอ่าใช่เพราะว่าเพราะว่าก็ช่วงนี้มันมันอาจจะต้องอ่าเราทำให้แล้วส่วนการบริหารจัดการก็ต้องเป็นของกลุ่มเกษตรไปนะครับเนาะ
อ๋อ หารกัน อืม อ่าดีครับดีครับให้เขามีส่วนร่วมดีมากครับก็ได้ตระหนัก
ครับ ครับใช่ต้องเดี๋ยวจะมาเป็นภาระเทศบาลหมดอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่ นี่ก็ขอบคุณถ้าทีนี้เอ่อ
ครับ
พี่น้องเองมีเข่ามีออกทยอยไหมแล้วหรือมีจุดไหนที่จะเพิ่มเติมเผื่อมีคนมาสนใจ
อ่าแปลงต่อไปนี่แปลงข้างๆแปลงข้างๆนี่ถามแล้วมาอะไรนายกคิดเพิ่มว่าเขาคือตอนนี้ตอนนี้รับความสนใจจากกลุ่มเกษตร
อืม อืม ครับ
อ่าทั้ง สิบสาม สิบสาม ชุมชนในเขตเทศบาลเรา
ครับ
ท่านใดสนใจก็มาร่วมกิจกรรม แล้วก็อ่าสามารถที่จะอ่ารับสมาชิกเพิ่ม แล้วก็จะมาจัดสรรอ่าแบ่งแปลงอะไรก็อยู่ในกลุ่มเกษตรของเขาที่ที่ที่กลุ่มอ่าที่จัดตั้งกลุ่มก็จะมีประธานกลุ่มมี
อืม อืม อ๋อ
สมาชิกที่จะให้อ่าให้ความเห็นชอบกัน เราเทศบาลเองก็มีหน้าที่ที่จะอ่า อ่าปรับปรุงพื้นที่รกร้างว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องในเขตชุมชนเทศบาลโนนสูงทั้ง
อืม
สิบสาม ชุมชน
สิบสามชุมชนเลยไม่ใช่เฉพาะสวนพักเนาะ
ครับใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับต้อง
อ่า
คือคือเอ่อก็ตอนแรกจะต้องอ่ารวมกลุ่มก่อน แล้วก็อ่าชุมชนไหนสนใจ ชุมชนไหนมีเวลาชุมชนไหนมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องปลูกผักสวนครัวเนี่ยแต่ไม่มีพื้นที่ทำกินอ่ามาร่วมกลุ่มกับเขานะครับเนอกก็ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะชุมชนสวนผักส่วนเดียวนะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
อ่าชุมชนตลาดใหม่ถ้าอยากต้องการอ่ามาชุมชนบัวหนึ่งบัวสองบัวสามชุมชนนนตอูนนละเวียงอะไรแสนสุขอะไรที่ที่มีเวลาว่างที่จะมาดำเนินการกิจกรรมร่วมกับเราเนี่ยก็
มาก็ อืม ติดต่อมา
อ่า อ่าจัดสรรบางส่วนเข้ามา
อืมครับ
คุยกันเข้ามาคุยกันเข้ามาในรูปคณะกรรมการ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้รับอ่าดูมีศึกษาดูงานมาดูแล้ว
อืม
อ่าจากกศนเรานี่กศน
อืม
ใกล้ๆเนี่ยเออมาศึกษาดูงานเป็นเป็นเป็นกลุ่มแรก
อืม อ่าดีจังเลยครับ
นะครับเออได้วิทยากรจากอะไรนะ อ่าไล่คืนรังมาเป็นวิทยากรให้เออแล้วก็
อ๋อ อ่า ขอบคุณมากๆเลย
เออแล้วก็กลุ่มศึกษานอกโรงเรียนก็มามาก็อยู่ในหลักสูตรเขาเนาะ
ครับ
จะต้องมาดูเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้จบก็เห็นว่าใกล้มีโนนสูง
ครับ
ก็เหมือนอย่างที่ท่านว่ามีมีหลายโซนเนาะใช่ไหม
ไปบ้านบิง
ที่มีดอนชมพูด้วยเออเออเขาจะแบ่งเป็นแบ่งเป็นโซนแบ่งโซน
อ่าผมไปบ้านบิงคือมา ครับ
ของโนนสูงเราก็กลุ่มใกล้ๆก็มีตรงนี้แหละเออ
ครับโอเค
มีด่านค้ามีด่านค้ามีอะไรที่มันเนี่ยสี่
ครับ
สี่อบทที่จัดกลุ่มกันเขาก็มาดูที่แปลงของเรา
ครับ อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่
ถ้า ครับท่านกลุ่มใดจะสนใจมาดูศึกษาโรงงานกันดูได้เนาะ
ยินดีครับยินดียินดี
เนาะไม่ใส่สารเคมีเลย
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ ไม่ใส่เราจะมีทำอี
ใส่ดีมากมาก
เอ็ม เองน้ำหมักเองอะไรเอง้นี่ต้องทำ
โอ ของของแท้เลยครับเนี่ย
อ่าลุงเดินเดินคนเดินเนี่ยโฆษณาเนี่ยลุงเดชเดิน
นี่ นี่ นี่นี่
ปลูกแปลงเกษตรแปลงมะเขือเทศแกนี่อย่างงามเลย
นี่ นี่ลุงนิดของของลุงเนี่ย
ครับลุงดิษนี่ดิของลุงดิษนี่ดิดูดูดูผักบุ้งมาต่อมาดูผักบุ้งแกเนี่ย
มา ยังงามลูกอาจใหญ่อาจลาดเลย
คือคือถ้าถ้าถ้าเกษตรกรขยันเนี่ยก็จะมาลดตักทุกทุกเย็นเย็นมาอย่างนี้แหละแล้วตอนเย็นก็จะมีอะไรนะผู้ที่มาออกกำลังกายมามาซื้ออ่าอยากอยากให้ได้
เนี่ย อืม ทำกาย เอา มาหา
feel แบบนี้
เนาะคือคือ
มาถอนเองอ่ะซื้อเองเด็ดเองอ่ะ <laughs> จ่ายทางไฟ
คือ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  เอาท่ากับท่า <laughs> นี่เนาะยังลูกใหญ่อิงเต้ง
ครับ นั่นน่ะดูดูดูมะเขือแกด้วย
ฉีดยาดึงไหมเนี่ย ใส่ปุ๋ยน้ำ ฮอร์โมน
น้ำหมักน้ำหมักเรามีน้ำหมักอยู่ในในโรงอาคารนะครับ
น้ำมัก เนี่ย นี่โอ้เขาท่าเขาท่าลุง นี่ ถ้ากินสดๆนี่กินได้เลยใช่ไหม ไม่ไม่ผมไม่ตายนะ
เด็ดกินเลยอ่ะเด็ดกินเลยกินเลยนั่น
ถามจริง เออ
อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรนั่น ราชินี
ราชินีราชินี
ราชินีเนี่ยเอ้าทำไมมันหนีแมงได้เนาะเก่งเนาะปกติเขาต้องอยู่ในมุ้งในอะไรโรงเรือนใช่ไหม
นี่อาจารย์อาจารย์ลองดูนี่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 
นี่ผมยังงงเนี่ย
นี่นี่กินได้เลยเนาะลุงดิดเนาะนี่แล้วเหลืองเหลืองนี่กินได้เลยนะครับนี่
อืม
นะครับ
อืม เออของแท้เลยครับ
อืม
เออราชินีเลยเออ
อืม
ชอบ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 
กินกันสดๆครับเป็นเหี่ยวนิดครับ
อืม
วันก่อนครูกศนเอาไปสองโล
ครับ
อืมโอเคก็เป็นโครงการดี
รสชาติใช้ได้ผักบุ้งกำลังงาม
อืมสนใจก็มาซื้อมาหานะครับราคาก็ไม่แพงกว่าตลาดเนาะ
ถูกกว่าตลาดแน่นอนครับ <laughs> ถูกกว่าถูกกว่า
ถูกกว่าตลาดน้ำ เนาะ
ครับ
ก็ น้ำท่าก็ทางเทศบาลเขาจะดูแลแต่ก็มีแต่ลงแรงก็ส่งอะไรปันครับปุ๋ยเองก็ดูแลประมาณนั้นลุงเนาะครับ
ครับ เมล็ดพันธุ์ก็หาเองอะไรเองแต่ว่าก็ถ้าถ้ามีทางทางทางจังหวัดหรือว่าทางกลุ่มอะไรนะ
หากันเองครับ
ต่างๆที่เขามีอ่าเขาเรียกอ่า สามารถติดต่อที่จะขอพันธุ์พืชขออะไรได้แล้วก็ทางกรมเกษตรก็ติดต่อให้
อืม
ให้มาทางทางกรมเกษตรเราได้ได้เอ่อมาทดลองปลูกทดลองอะไรเขาก็จะสนับสนุนเรื่องอยู่ครับ
อืม
ก็ประสานกับทางเกษตรจังหวัดเกษตรโนนสูงเรานี่แหละ มีพันธุ์พืชอะไรมีมีมีพืชอะไรที่จะอ่าเป็นพืชเศรษฐกิจบ้างก็มาลองดูกันของเรามีพื้นที่แต่ว่า
อืม ครับ
กลุ่มเขาก็ลงแรงกับลง
อืม
ลงงานเองอะไร
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณท่านนายก
ครับ
อมรรัตน์ถูกไหมอาจจะเลยสัก
ปานเจริญศักดิ์ใช่ครับ อมรรัตน์ปานเจริญศักดิ์นายกโก้นายกโก้
ผมจำไม่ ก็ครับโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ